สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ เพจขาย ไอ ดี เกม RoV ไอ ดี skin rare rank สูง รุ่นครบ เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้เลย เลื่อนลงมายังไม่หมดเลย มี ไอ ดี เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และรับซื้อ ไอ ดี RoV ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจเลย ทาง ที ที เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในตำแหน่ง support กันบ้างนะครับ อยู่กับกิ้งกบของเรา Krizzix นะครับ ตอนแรกผมบอกเพื่อนว่า เอ้ย เอาอ่า combo คลิกซี่มาหน่อยจะได้เล่นง่ายๆนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เอาซาต้ามาก็เอามาก็ได้ โอเคครับผม skill หนึ่งเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะอธิบายแป๊บหนึ่งเนี่ย ตีธรรมดาไปก่อน skill หนึ่งของ Krizzix ถ้าเดินผ่านศัตรูนะครับเลเวลแรกจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเลเวลตันของ skill หนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆเออถือว่าเดินผ่านศัตรูรถเกาะได้ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ นะบอกเพื่อนไปก่อนว่าจบล่างนะครับ เดินมาเช็คเกมนี้ เพื่อนน่าจะได้นะน่าจะได้มาแดงปอเฮ้ยอย่าอย่าโอเคอย่างก็จบด้านล่างเหมือนกันนะครับ เดินผ่านหา หาดึงก่อนเลยครับ หาดึง หาตอด หาตอด ถอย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 เอาตัวบางก่อนดิครับ เอาตัว เอาตัวบางก่อนดิครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดินผ่านประตู ถอยเลยถอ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 ยมันเลเวลสี่แล้วนะค่อนข้างที่จะไวแต่ว่าตอนนี้หยานเข้าไปรำแล้วครับ mana หมด ใช้จน mana หมดแต่เสียดายนะอ่าอเลสเตอร์ใกล้จะตายนิดเดียวเอง โอเค ตอนนี้ต้องรีบกลับบ้านไปเติมก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่มังกรเลยน่าจะยังไม่มีอ่าในการโซนนะครับ แทนที่จะรบกีเฮ้ย อย่าเพิ่งบดดิมาบรวบ รวบให้ก่อนเลย เออลดกรอบไปแล้วแล้วนะสวยครับ ไอริ ไอริ ผมรอรวบตัวหลังให้ด้วยครับ น่าจะตายไม่มี เออดาซี่ ไม่มีอันตินะครับ ก็ว้าไปไหนไม่ได้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืม ด้านล่างเป็นไอริกับลิงเหรอผมปล่อยให้เขาเล่นได้ตอนนี้มาตัดจังหวะก่อนนะ ตัดลิงก่อนครับ มีเทนตัวเดียวนะเทนมี damage อย่าบอกว่ามันจะลัดเออได้อยู่ กด ulti เพื่อ เพื่อเล่งเลยครับ ดึงเข้ามาตีกูตีกูตีเออกูตีกูตีเออ อ่าสำหรับ skill สองนะครับก็จะเป็นแบบรวบนะครับรวบตึงๆสามารถดึงเล่นได้ด้วยนะหมายหมายถึงว่า ดึงศัตรูกลับมาได้นะครับอืมปึ๊บ ปึ๊บอ่ารวบแบบนี้นะครับ สวยเลย ตัวเลทเจอกับตัวเลทนะครับต้องมีคนมาช่วยหน่อย
ถูกโจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อมระวังพุ่มไม้
ปกติลิงกับไอรี่เนี่ยมันจะเล่นแล้วฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ถ้ามาเติมเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าจังหวะในการ kill เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับ offlane เออ
Deliver what I promised.
ปึ๊บ โอเคอเลสเตอร์น่าจะไม่เลือกล็อกผมนะในตานี้เดี๋ยวว่า จะเล่นหน้าๆหน่อยให้เขาแบบล็อกผมนะครับ ก่อนตีเพื่อหายตัวแล้วครับจังหวะนี้ล็อกตัวใส่มาครับมองไม่เห็นครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผม รวบ ฟิกยัด ก็เลยฟิกรวบ หมดแล้วหมายถึงมานากูหมดแล้วลดเกาะให้เพื่อนเอาเลยถึงแม้เทนจะถึงเท่าไหร่ก็โจผมลดเกาะ เจอผมลดเกาะกูจะตายแล้ว โอเคครับหลังจากเติมเลือดเสร็จก็แวะเวียนมาที่เลนกลางหน่อยครับเลนกลางไม่มีอะไรทำก็ดูว่า carry มีอะไรทำบ้างล่างมีอะไรทำแต่ตอนนี้ด้านล่างนะครับ เลือดพอๆกันเลย ลงไปแวะเวียนสักเล็กน้อยนะครับ ตีธรรมดา
ถอยวูคอง เลือดเหลือน้อยแล้ว
สวยครับ ต่อไปเรื่อย เขียนคลิปเสร็จเข้าเลยนะเพื่อน รอเลยอะ ไม่ได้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  ถอยถอยถอยเพื่อนเพื่อนมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วตัวนี้มาแล้วมาแล้ว เออ ต้องขอให้ถอยก่อนนะครับผมตอนแรกผมว่าจะได้แหละแต่เห็นมันอะไรแปลกๆตรง minimap นะครับลงมาด้านล่างกันแล้วเออ เลยเลือกที่ให้ถอยก่อน ulti ไปแล้วตรงนี้แล้ว กดสอง เอาตัวนี้ละกันตัวหลังไม่ได้เอาตัวนี้ละกันตีผมเลยเออด้านหน้ามันจะตีผมอยู่นะครับแล้วไอริเลือกที่จะ dash เข้าไปตีตัวหลัง รวบสอง หมดแล้วเพื่อนดึงมาหน่อย ต้องรวบช่วยเพื่อนอีกทีว่ะ รวบสามบินเลย โหโดนขัด ได้อยู่นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาว่าถึงเรื่องของ ulti ของกิ้งกบเลยนะครับกิ้งกบเนี่ยเวลาเรา ulti เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าตัวมันจะวิ่งไวขึ้นแล้วก็หายตัวใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าพิเศษกว่านั้น มันจะเห็นตัวที่ ใกล้ที่สุดใน minimap นะครับเอ้ยใกล้ที่สุดใน map ของเราเออถ้าสมมติว่าไออย่างซาต้าอย่างเงี้ยใกล้ผมสุดเขาก็จะเปิดให้แบบเห็นซาต้าตัวเดียวใน map เนาะอันนี้หมายถึงแบบศัตรูฝั่งตรงข้ามนะ อ่ะอย่างเงี้ย มีใครใกล้สุดหยานถ้าผมกด ulti ปุ๊บผมจะเห็นหยานใน map นะครับอ่าประมาณนั้น จะเห็นแค่ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเรื่องที่ดีของ Krizzix อีกหนึ่งหนึ่งอย่างนะ ไม่ทันว่ะ ก็พยายามหายเลยพยายามวิ่งแล้วเติมลงเติมเลือดเสร็จ ส่วนมากเล่น Krizzix ก็ combo กับเลนกลางไว้นะครับ พาเดินเลยอย่างเงี้ยเราเราพาเดินเลยพาเคลียร์พาเดินนะครับ ปึ๊บ จับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเคลียร์ creep ไปก่อน เรื่อยๆนะครับโอ้ใครเจอ Krizzix ผมต้องบอกว่าโหตัวไม่ใสจริงคือบางทีมองไม่เห็นนะอยู่ดีก็โดนรวบปึ๊บตายเลยนะครับ
Sleep, repeat.
บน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 เดี๋ยวเราไปช่วยวาเลตเล็กน้อยนะครับ
ป้อมเลนมังกรของ
ตอนนี้ต้องเดินช่วยกับ carry แล้วเนาะ ช่วงแรกแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนก่อนเนี่ยกลางวาเลตน่าจะเคลียร์ creep หนึ่ง creep ไหม
An ally has been defeated.
หาจังหวะเล่นเอานะครับปึ๊บ ได้ตัวนี้ว่ะ ตัวหลังเขาค่อนข้างที่จะ safe นะครับอยู่ในป้อมเลย ปึ๊บ ลดเกาะตึงๆแล้วรวบให้ด้วยครับ ดึงก่อนดึงก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น เล่นกับไวเลตก็ดึงๆหน่อยนะครับ ตอดเป็นโป๊ะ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 เป็นระยะนะครับ ดึงอย่างงี้อ่า คือ ulti หายตัวแล้วครับแล้ว โอเคเสีย flicker มันกำไรของผมแล้วก็เสีย flicker นะครับสำหรับอเลสเตอร์
I miss those days when I
ไปขวามาเลยเพื่อนมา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  ฮึบเอาตัวหน้าก่อนเลยอย่างนั้นอะ ดึงตัวหน้าไปก่อน ขามให้ครับเออ ตอนแรกว่าจะกลับไปเติมมานามานาหมดใช้มานาค่อนข้างเปลืองนะครับ ulti ครับแล้ว skill สอง ไม่ดีกว่า
I learned that from
เช็คเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กดดันกลางดีกว่าเนาะ เราได้บนได้ล่างไปแล้ว ผมผ่านเล่นเลยอะล่างก็กดดันบูคองนะครับ บนก็เวเลต เชิงดีนะสู้กับโจ๊กเกอร์เชิงดีนะครับ ฮึบ ดึงมาจะดึงไม่กลับนะครับกูไม่กลับเลยจังหวะนี้ สวยฮะ อุ้ย เชี่ยตายเลย เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ใช่ main roam นะครับ แต่ก็ตัวเล่นง่ายไม่ได้เล่นยากเลยนะครับ แถมป่วนด้วยโหโคตรดี คิวหนึ่ง รวบมาตรงนี้ก่อน เบรกครับเบรก เราจะไปเอาซาต้าของผมเบรกไว้ก่อน บับแดงเลย เออเอาไปเบรกเลยเพื่อน กดดัน กดดันบนต่อครับ ป้อม ป้อมเพื่อน ป้อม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  สวยครับผม ได้เสร็จเลยคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแยกละ รวบ อือหือมันกัน มันกันซีซี skill หนึ่งของดาซี่นะครับ กันซีซีนะครับ ตอนนี้ผมได้ อ่า Amulet of อาร์โจบีตี้อะไรสักอย่างนะครับเป็นจี้เขียวมาแล้วนะครับสำหรับ Krizzix ก็ เนี่ยครับเดินเดินไปก็เลือดก็จะเต็มเลยนะครับสำหรับถ้าเราไม่ได้อยู่ในโหมดต่อสู้เนาะ หยานหยานหยาน ชิบหายแล้ว รวบให้อีกตัว สวยได้ได้เออ ต่อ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 สวยมาจับผมมาจับผม เออโอ้โหนี่เข้าไปแบบเล่นให้มันสุดตัว สวยครับตอนนี้กูเก็บเอง แล้วด damage ผมเป็นเวทนะจ๊ะ โคตรเถื่อนอื้อหือกริ้งทีเดียว ดาซี่ไปวัน ดึงกลับมา เล่นง่ายเล่นง่ายเพื่อนๆผมแนะนำให้เล่นเลยนะครับถ้า meta นี้ก็ตีมี่ Krizzix นะครับเล่นง่ายมาก ป้อมป้อมป้อมอ๋ออ๋อชิบหายแล้วไม่เหลือแล้วไม่เหลือคนแล้วดีกว่าเรากลับละ เห็นไหมกด ulti ที่ใกล้สุดเราก็จะเห็นดาซี่นะครับอันนี้กดให้ดู แล้วก็เซตมาเป็น เอจิตต่อเนี่ยครับเออคิดชื่อตั้งนานลืมไม่ได้ออกนานแล้วนะครับอันนี้ก็จะได้ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ รวบมาครับ จับโอ้โหมันจับนายว่ะ มันเลือกที่จะจับนายว่ะ รวบตัวบางให้อีกตัวตีกูตีธรรมดาด้วย เฮ้ย โอ้โหโดนเปิดตาเนี่ยครับจริงๆผมจะ ulti ออกแล้วอ่าสำหรับถ้า สมมุติว่า จะอธิบายอย่างนี้ถ้าผมกด ulti ให้ใช่ไหม เวลาที่มี Krizzix ในทีมอ่ะอย่าไปใช้ skill นะครับไม่งั้นจากตัวใสเนี่ยมันจะเห็นทันทีนะครับผมเออก็ประมาณนี้ตอนที่แบบเรากรุ๊ปห้าแล้วอยากจะดักค่า kill แล้วบอกว่าเฮ้ย Krizzix กด ulti แล้วนะเอ้ย Krizzix กด ulti แล้วนะอย่าไปกด skill นะครับหรือว่ากดตีธรรมดาอะไรเงี้ยมันจะเห็นตัวทันทีเออ รอเกิดทีแล้วก็เล่นนะครับ เจ็ดพัน ได้อยู่หยาน สิบห้าแล้ว ถือว่ามา late ไวอยู่พอควรนะครับ หยานได้ late ไอริได้ late นะครับ ก็เล่นในช่วงต้นเกม ซาต้า ไวเลต Krizzix อะไรอย่างงี้ ค่อนข้างดีเลย ไม่ทันน่ะ ล้าง อึ๊บ เออเกือบโดนดึง ก็หยอกเฉยๆ จะไม่กดให้ก็ได้นะใจร้ายเดี๋ยวกดให้ดีกว่านะครับ ถอยเพื่อน อ่า โอ้ Dark Slayer หายไปแล้ว สิบสี่นาที Dark Slayer หายพอดี หวานจะหายไปไหนวะ Dark Slayer วิผมไม่มีล้างนะ ล้างไปแล้ว รวบ สวยครับ ถอยเลยจ้ากดติให้ถอย วิ วิโดนเบรกมาจับผมแล้วมาจับผมแล้วมาจับผมแล้วแต่พวกนายต้องถอยแล้วดูเลือดพวกนายด้วย อ่าแต่ถอยเลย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 จ้า เวทให้หมดนะครับ สวย โอเคตอนนี้ผมต้องเลือกที่จะไปเติมมานาก่อนนะครับมานานี่ใช้เยอะมากนะ ใช้โคตรเปลืองอะ
I miss those days when I didn't have to do a thing.
ครับกลับมาที่เลนกลางเหมือนเดิมว่าเคลียร์ creep ก่อน เช็คครับว่าเขาโซนหรือเปล่าอ่าตอนนี้เทมาโซนให้ตรงนี้นะครับแสดงว่าตัวหลังเขายังไม่เข้าโซนมานะ
Breathe, eat, and sleep.
ดาซีภูมิไซด์ด้านบนนี้ เอาเลยเปล่า ฮึบ เอาแม่งเลยครับ ล่วงมาสอง หยานหยาน ล้างให้ทีเออ โอ้เดี๋ยวผมตายแล้วว่ะ สวยๆตัวหลังได้ฟรีครับตัวหลังได้ฟรีตัวหลังได้ฟรีแล้วซาต้า ไม่มีตีตีธรรมดาไปก่อน ตายหมดสี่ตัวนะครับ เราเป็นตัวที่เปิดจังหวะให้เพื่อนเข้าให้เพื่อนได้นะครับก็ ให้เขาล็อกไปก่อนหรือว่าก็รอเล่นจังหวะแบบล้างให้เพื่อนเมื่อกี้นะครับ ฟิกบินเลยครับ ใส่เต็มระบบในบ่อก็ไม่รอดนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันก็เล่นในช่วงต้นเกมให้แบบ aggressive หน่อยนะครับเล่นแบบดุดันดุดันหน่อยกบมันจะน่ากลัวมากนะครับตัวไซเลยมองไม่เห็นสกง skill เวลาเดินนู่นเดินนี่นะครับแบบวุ๊บจุ๊บรวบกูตายเฉยเลยประมาณนั้นนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับ กิ้งกือเอ้ยกิ้งกบตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นตัวที่โหดมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับแนะนำให้เล่นเลยแนะนำให้เล่นเลยนะครับ เล่นง่าย ปึ๊บอ่าบ๊ายบายครับผม